Revo สี่ประตูเข้าใหม่นะครับ วันนี้มี Toyota Revo นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะพี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะครับแล้วสนใจ Revo สองจุดสี่ ตัวมิดคันนี้นะครับเป็น สี่ ประตูเกียร์ manual รถปี ยี่สิบเอ็ด แท้นะครับรถเพิ่งได้มาเมื่อวาน รถเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยเลขประมูลยังอยู่หน้ารถอยู่เลยนะคันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง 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 ห้า เออหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หมดเลย นะครับทะเบียนก็เป็นหมวดหมวดที่สองเนาะเป็นหนึ่งขอไข่ นะครับแต่ได้สี่ประตูตัวสูงนี่คือสภาพนี่ผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดเท่านั้น ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดเท่านั้นนะครับพี่ได้รีโวตัวสูงสี่ประตูนะครับตัวมิด นะเป็นเป็นปียี่สิบเอ็ดแล้วไฟหน้าตัวนี้มันเปลี่ยนโปรเจคเตอร์แล้วนะจากเดิมถ้าปียี่สิบมันจะเป็นไฟ multi นะครับชุดกันชนหน้าชิดเดิมทั้งสองฝั่งเลย นะครับล้อแม็กตรงรุ่นตัว Entry ล้อแม็กเป็นลายนี้นะครับ นะเดี๋ยวยางเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นยางติดรถมาปียี่สิบเอ็ด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจกนะเป็น Prerunner ตัวสูง นะครับเป็น double cab ตัวนี้สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับถ้ากรณีจัดไฟแนนซ์ นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยจะใช้ rate เดียวกับรถเก๋งรถเป็นสี่ประตู นะเลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ห้าสิบสองกิโล นะครับห้าสิบสองกิโลนี่ดูนี่เลขไมล์เออแล้วกล้องก็ไม่โฟกัส นะภายในคือสวยกริบเลยนะสวยหมดเลยพวงมาลงพวงมาลัยคือทุกอย่างดีหมด หน้าจอตรงกลางนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้เป็นแอร์เป็น manual นะครับเกียร์ตัวนี้เป็น manual ห้า speed นะครับแต่เบาะเบิดทุกอย่างคือกริบหมด รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับแต่สภาพถือว่าแบบ หูสมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากคันนี้นะ Revo สองจุดสี่ นะครับตัว Entry นะเป็นสี่ประตูนะครับ Double Cab รถเดิมๆนะรถเดิมๆมีบงมีบาร์มีอะไรให้เรียบร้อย นะใครหาอยู่คันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นรถประมูลมาจากสหการประมูลนะครับ รถการันตีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวโครงสร้างคือสวยจัด สวยจัด นะครับ <coughs> ดูนะครับ สี่ประตูตัวสูง โลโก้ Prerunner นะครับ Superflex Suspension อยู่ครบทุกอย่าง เหลี่ยมสันตัวรถนี่ชัดเจนหมดเลยนะครับรถคันนี้อยู่กรุงเทพมีนบุรี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สลับหลอดไส้นะครับกันชนตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสนะครับแข็งโป๊ก นะครับแล้วก็มือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะพร้อมไฟเบรกนะครับดวงที่สาม เนาะเดี๋ยวเช็คโครงสร้างด้านท้ายกัน นะครับเพราะว่ารถเพิ่งมาเลย เพิ่งมาเมื่อวานเย็นนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำเลยเลย โครงสร้างด้านท้ายนะครับนี่รอยตะเข็บทุกอย่างเดิมหมด นะครับรอยพับทุกอย่างคือเนียนกริบ นะเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพทำสปาให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับดูได้เลยนี่ความสวยความเนียนความเดิมของตัวรถ นะครับคันนี้ห้าเจ็ดห้านะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หลักร้อยอะเต็มที่ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแต่ไม่ต้องไปดาวสักบาทเลยนะแล้วดอกเบี้ยรถสี่ประตูเนี่ยถูกพอๆกับรถเก๋ง เริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า นะถ้าผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวดเนี่ยดอกเบี้ยรู้สึกจะอยู่ที่ อ่า สี่จุด สี่เก้า อืม ประมาณนี้ นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นปีสั้นสุดก็คือ สองจุดสี่เก้า นะครับ กับ Toyota Revo สี่ ประตู Prerunner นะครับ ตัวนี้ได้สีขาว คือรถต้องบอกว่าใหม่หมดจด ใหม่หมดจด นะครับ กับกระบะ สี่ ประตู นะครับ เกียร์อัตโนเอ้ยเกียร์แมนนวลหก สปีด ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้ นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ทั่วประเทศเลย นะครับ ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ สองจุดสี่ ตัวมิดเอ้ยตัว Entry เป็นอะไรกับตัวมิด สองจุดสี่ นะครับ ตัว Entry นะครับ ได้ไฟโปรเจคเตอร์คือหน้าหล่อแล้วนะ หน้าหล่อแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ ว่ารถจะสมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ ว่า มันน่าใช้มากอะคือไมล์มันน้อย เด่นเลยคือไมล์น้อย แล้วคือสภาพรถคือสวย แบบไม่มีที่ติเลย นะ สวยมากจริงๆนะครับแต่ฝากระโปรงของตัว Revo นะครับ จะหนัก กว่ารถกระบะรุ่นอื่นๆนะครับ จะหนักกว่ารถกระบะรุ่นอื่นๆนะครับ นี่สี่ประตู นะครับ สวยเดิม สวยเดิมโรงงาน สวยเดิมโรงงาน นะครับ Revo Prerunner ครับพี่ สองจุดสี่ ตัว Entry เป็นโมเดลปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะ แท้ๆ ใครอยากจับอยากจองก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมขึ้นโชว์ไว้ให้แล้วเนาะที่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ กับตัวตัว Revo สองจุดสี่ ตัว Entry คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวย้ำเลยนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ